มาก่อนนะครับ
นิมนต์หลวงพี่ค่ะ อย่ายืนอย่ายืน นั่งข้างขาลุงเก่งเนี่ย
พอเอาไว้เนื้อที่ตรงนี้นะครับ เราต้องใช้เนื้อที่ ได้ เดี๋ยวปีหน้ามาจะดูใหม่นะครับตรงนี้จะติดแอร์ให้อย่างดีและหลวงปู่ทอง19 นิ้วก็จะตั้งสง่าให้เห็นอย่างนี้ครับ ครับ ลูกศิษย์ทุกคนนะครับ พอครอบเสร็จแล้วนะครับปัจจัยของท่านที่อยากจะร่วมทำบุญนะครับเราของชำร่วยท่านหย่อนใส่นี้ไม่ได้นะครับ10 20แล้วแต่นะครับ
พี่มาเอาขันใส่วางนั่นแหละ
นะครับ
ขันวาง
ปัจจัยนะครับ เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ได้นี้เราไม่เอาไปไหนนะครับบูรณะตำหนักของเราให้ยิ่งใหญ่ไปเรื่อยๆนะครับ10 20 บาทใส่พานได้เลยนะครับ
เดี๋ยวถอยทางหน่อยนะตรงนี้
เด็กๆขอทางให้ ครับ คือไอ้ที่ท่านใส่ในพานนะคือของค่าพานครูนะครับแต่อันนี้คือค่าของ ครับ ใส่ แล้วแต่นะครับกำลังจะมา
ไอ้วีให้เขาขยับแล้วให้เขาเรียงแถวไปเลยดิ ไม่ใช่มาเป็นแถวนอนงี้ให้แถวตั้งไปดิ ขยับเป็นแถวตั้งไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ โอเคครับ เดี๋ยวเพิ่งก็จะ
เนี่ยครับเมื่อกี้ไม่ให้เข้ามาใกล้
ใจเย็นครับได้แน่นอนครับพานครูเลี้ยงไว้ก่อนครับเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก็แจกให้หมดชุดนี้ก่อน เสร็จแล้วออกด้านขวาเลยนะครับ ไหนๆให้หมดชุดนี้ก่อนหมดในพานนี้ก่อนจับทีละคู่ละคู่ไป
เป็นเจ้าภาพก็เชิญเนาะ
ครับปัจจัยใส่ในพานได้เลยนะครับ10 20 บาทใส่ในพานได้นะครับ แต่ที่ท่านจะใส่ในขันนี่คือว่าเป็นค่าปัจจัย ให้ท่าน ในคราวต่อไป เดี๋ยวนะครับขอบคุณครับ ที่ยังไม่ได้ร่วมทำบุญกับหลวงปู่ทองนะครับหน้า89 นิ้วก็ใส่ในกล่องของผมได้นะครับ ขอบคุณครับเอาเสร็จแล้วเด็กๆลุกหน่อยเอาขวาเลยครับเอาขวา